คนเกิดวันอาทิตย์นะครับ มีพลังงานแห่งการอบอุ้ม ชาววันอาทิตย์เนี่ย จะเป็นพี่ใหญ่เสมอครับ ชาววันอาทิตย์ ถ้าอยากมีชีวิตที่ดี คุณต้องนำคน ชาววันอาทิตย์เนี่ยทำงานเป็นลูกน้องไม่ได้ครับ ถ้าคุณทำงานเป็นลูกน้องใครเนี่ย เขาจะได้ทุกอย่างจากคุณไป เพราะว่าชาววันอาทิตย์เนี่ยเวลาทำงานทำจริงจังมาก คนคนหนึ่งทำงานเนี่ยเป็นตัวแทนแทน 3-4 คนได้เลย คือใช้งานคุ้มมากชาววันอาทิตย์ ชาววันอาทิตย์มีความจริงใจจริงจังกับการทำงานมาก เรื่องงานเรื่องเงินมาก่อนเสมอ ความจริงจังกับเรื่องงานนะฮะ มากเกินไปจนบางครั้งเนี่ยเราเผลอไม่รู้ตัวนะฮะ อาจจะใช้น้ำเสียงเข้มข้น หรืออาจจะ ดุหรืออาจจะใช้น้ำเสียงที่มันดูตวาด แต่เราไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายใคร ทำให้หลายครั้งเนี่ยชาววันอาทิตย์ถูกเกลียด